ก็จะแดดสองหน่อยนึงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายทักทายทุกคนนะคะทักทายทุกคน
สวัสดีครับทุกค น สวัสดีครับ
เมื่อนี้นะคะมีวันนี้มีพี่ชายนะคะ พี่หักมายามนะคะ ก็เป็นพี่ช้อยนะคะ พี่เจียมเนาะพี่หนุ่มเดเจเจียมในอดีตนะคะ
ครับ
อันนี้คือ อันนี้คือเดเจอะไร
น้อง น้องดีเจเบญจมาศ
<laughs>
<laughs>
เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนก็เดินสายกันเนาะ
เมื่อก่อนก็ ตั้งวงดนตรีกันเนาะ
เมื่อก่อนเดินสายตั้งวงดนตรีนี่ก็คือทีมงานนะคะทีมงานผู้นำทีมงานซูเปอร์สตาร์คอมโบนะคะ เมื่อห้าหกปีก่อน
ห้าหกปีเกินเกินเกินหรือเปล่า
อ่าห้าหกปีก่อน ก็ประมาณนั้นตั้งแต่ปีเท่าไหร่พี่เจียมประมาณอ่าห้าแปดห้าเก้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออห้าแปดห้าเก้าตอนนี้ก็
ห้าแปดห้าเก้า
โอ้จะหกแปดแล้วก็คงประมาณโอ้เกือบ
กี่ปีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นตอนนั้นเฮาเดินสายอยู่ประมาณห้าเก้าเหรอที่เราแยกย้ายกันอ่ะห้าเก้าจะหกสิบนี่แหละอืมนั่นแหละแยกย้ายกัน
ปี อืม ห้าเก้าเนาะ ตอนนั้นกำลังแข็งเรี่ยวแข็งแรงอยู่
โอ้ตอนนั้นเนาะแต่ละคนเนาะโอ้ power ในสุดยอด
อืมโอเวอร์
power สุดยอดรับงานแบบไปเช้าเย็นไป
อืม อืม กลางวันตอนกลางวันเย็น
กลางวันทำรายการกลางคืนออกแสดง
อืม
เออกลางคืนไปไปไปโชว์พาที่พาทีมงานไป
อืม
บาง
เออ ไป
บางวัน
มัน
แสดง
บางคืนก็สอง
เออบางบางทีสองเวทีอย่างนี้โอ้ย
เวที ขึ้นลงขึ้นลง
ไปกับ
เมื่อก่อนนี่
พี่ปอสดลวดเนาะตอนนั้นเนาะ
อ่าพี่หนุ่มปอสวดลวดหรือว่าอาจารย์ปอสวดลวดนั่นแหละแล้วก็พวกอ่า
ปอสดลวด ดีเจสมัยไก่หวานอืมปลาแดง
ป๋าป๋าแดนเนาะพวกป๋าแดนพวกเออโอ้เยอะแยะมากมายทีมงาน
อืม
อันนี้คืออดีตแล้วนะคะ คืออดีตตอนนี้ก็คือเป็นยายเป็นตาแล้วตอนนี้เออยายบุญก็เป็นยายบุญแล้วค่ะ
อืมเป็นตาแล้วครับ
ทุกคนวันนี้เมื่อนี้กลับบ้านก็ไม่ได้ไกลกันสักเท่าไหร่ดอกแต่ว่าก็ด้วยด้วยด้วยภาระหน้าที่นะคะด้วยด้วยอ่าต่างคนต่างมีงานมีการ
ภาระมัน มันคนละอย่างเนาะ
อย่างพี่เจียมตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นอ่าผู้รับเหมา
อยู่อืม อืม
เหมาเหมาเหมาปลายูค่าไหมพี่น้องเออ
อยู่ อยู่กับป่ากับโลกอยู่กับแดดครับ
อ่า เหมาปลายูค่าคือคือสวนนี้อ่าประมาณห้าไร่สิบไร่เขาประเมินขายเท่าเท่านั้นเท่านี้หมื่นเท่านั้นเท่านี้แสนก็คือพี่เขาก็ไปเหมาแล้วก็เอาคนงานนำทีมงานไปตัดจังสี่นะ
อืม โอ้ก็หากินแบบ
อ่าเอาคนงานไปตัด
อืม
บัดนี้จังยายบนนี่ทำอะไรยายบนก็ อ่า ไปเดินสายฝอกลับไปกลับมาเอาไปเอามากลับมาอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ลันลาบัดนี้มื้อนี้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้มาเจอกันได้มาเจอกันก็เลยมาเยี่ยม
ก็ บอก บอกตามตรงกันเลยได้มาเรียนรู้กับน้องเขาด้วย
อ่าไอ้ทีนี้ก็เลยอยาก
มาเรียนรู้
อยากหัดทำโซเชียล
เป็นครูนะ
อ่าอยากหัดทำ YouTube ว่าสันว่า
คิดว่าเป็นครูนะนะอืมเป็นครูนะเออเป็นครู
เออน้องเบนหัดให้พี่น้อยว่าสันพี่พี่พี่อยากเฮ็ดคือกันว่าสันว่า
<laughs>
ก็เลยโอเคไม่เป็นไร
เห็นเขาได้เงินเนาะ
ก็คือแบบ ยายบนเนาะสอนสอนคนมาเยอะแล้วก็คือแนะนำให้คนทำอ่าโซเชียลในการทำ
อืม
YouTube เนี่ยก็ประสบผลสำเร็จมาเยอะแยะมากมายหลายคนแล้วใช่ไหมทุกคนทีนี้
อืม
พอดีว่าพี่เขาก็อยากทำนะคะอยากเรียนรู้ตอนนี้ก็กำลังหัดทำคลิปเรียวของอ่าแพลตฟอร์มของมาร์คสักกระเบือ <laughs> บ่ได้เงินพี่น้อง
แต่
มานี่ โอ้ยโดดอีหยังเป็นทังสันฮะเนี่ย
ไม่มีรถ
อ่าของยายบนนี่ก็คือตอนนี้นะมันก็ อ่ามีมี ข้อความหรือนู่นนี่นั่นบอกมาว่าชำระเรียบร้อยแล้วก็คือสองร้อยยี่สิบสามดอลลาร์ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่ายายบนก็ยังไม่ได้ไปเช็คดูกดดูนะคะก็สั่งมันเถอะแต่ว่าของ YouTube นี่ก็คือเราได้เป็นเป็นเป็นรายได้ตายตัวอยู่แล้วถ้านับเป็นเงินก็หลาย หลายแสนหลายนั่นบาทละละเออพูดถึงว่า
นี่แหละ
หลักล้านก็อาจจะได้นะเออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ได้
ทีนี้ก็เลย
เขาเป็นเจ้บนเลยนะ
เออทีนี้ก็เลยอยาก
<laughs>
อยากเรียนรู้กับน้องเอออยากเรียนรู้กับยายบุญยายบุญก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวก็เลยเล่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 เปิดช่องนู่นนี่นั่นให้นะคะก็ถ้าผู้ใดก็ อยากเข้าไปเบิ่งเล่าแล้วว่ามวนเนอะแล้วว่ามวนพูดแบบว่า เสียงเล่านี่สิมี
อดีตละมั้ง
เอฟเฟกต์มากนะคะก็จะเสียงเบสนี่เสียงเสียงเบสนี่สิออกค่ะก็เสียงแซกนะจะไม่มีเสียงน้อยเลยจะมีเสียงทุมเออ
อดีต <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเก่าแล้วครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเก่าแล้ว
ลองเพลงนี่
อืม
ลองเพลงนี่สุดยอดนะคะเนี่ยลองเพลงแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะไอ
<laughs>
ย้อนยุคอะเนาะเฮเฮฮาฮาได้คือประทับใจมากนะสำหรับพี่หนุ่มดีจีเจียมนี่ พี่พี่อีกคนหนึ่งอะเนาะเราก็ คือบทบุญไปแล้วนะคะอันนั้นพี่ดีเจสมัยไขหวานกับอ่าสิ้นไปแล้วนะคะเบิร์ดแล้วเมื่อเมื่อตอนไหนล่ะ ปีใหม่หรือเปล่าหลังปีใหม่หรือก่อนปีใหม่เหรอ
หลังรอหลัง
ใช่ไหม หลังปีใหม่เนาะเฮาก็ได้ไปเอ่อเช่าภารกิจเล่านู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะคะผู้นำทีมงานสามคนคือคือยายบนนี่เป็นน้องคนเล็กเลยนะคะเป็นน้องคนเล็ก อ่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในทีมงานผู้นำทีมงานของซูเปอร์สตาร์คอมโบแต่แต่ถามว่ารับงงรับงานไหมรับรับงานเก่งไหมคือคือยายบนเนี่ยดีเจเบนจาม่าเนี่ยต้องเป็นคนแบบ
ผู้หญิงแกร่งนี่
อ่าเคลียร์งานเคลียร์งานทุกอย่างก็คือ
เออ
confirm ว่าจะเป็น
ดูแลเรื่องหาง
ติดต่อ contact เรื่องหางเครื่องเครื่องเวทีดนตรีนะคะพวกเวทีดนตรีเครื่องเสียงพวกนี้นะก็คือยายบนต้องเป็นคน
อืมหางเครื่อง
contact นะคะแล้วก็ confirm ให้กับเจ้าภาพ อ่าก็ต้องมา อ่าคำนวณเบิงเนาะว่าเรารับงานมางานนี้ราคาสามหมื่นสี่หมื่นเราต้องเอานักร้องกี่คนเอาแดนเซอร์กี่คนอย่างประมาณนี้ก็คือยายบัวก็ต้องเป็นคน contact แล้วก็ confirm ก็ อยู่วงการนี้ก็นานนะคะก็หลายปีเนาะพี่เจียมเนาะก็หลายปีอยู่ก็
น้อง น้อง น้องเบญจมาศเขายังเดี๋ยวนี้เขายังคงความสวยอยู่ แต่ว่าพี่เจียมนี่เป็นตาเจียมแล้ว
คิดว่า เจียมไหนเจียมตัว
อืมเจียมเนื้อเจียมตัวแล้ว
เจียม
ความหนุ่มมันเหลือน้อยนะครับ
อ่าที่นี่ก็เลยอยากจะฝากนะคะ ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี ของยายบนนะคะ ก็ลองเข้าไปกดดูนะคะ เพิ่งจะตั้งช่องให้พี่เขาวันนี้ แต่แต่คือทุกคลิปน่ะคลิปคลิปทุกอย่างยังไม่ perfect นะคะ ทุกคนยังไม่ยังไม่ดี แต่ก็คือแบบว่าเราเรียนรู้เนาะการเรียนรู้นี่ก็คือแบบเออเพราะมันอัพเข้าไปแล้วเขาก็ไม่อยากลบออกก็คือเอาไว้ในนั้นเลย
เอาธรรมดา
แล้วค่อยๆปรับปรุงพัฒนานะคะ
ครับ
อ่า ก็ยังไม่มีคนติดตามณตอนนี้ณเวลานี้บัด now
ช่วยช่วยช่วยเด้ง
ณบัด now วะเนาะ
อืม
ก็เลยจะแนะนำช่องให้พี่เขาหน่อยว่า
ช่วยดันซิด ซิดให้ ซิดน้องเบญจมาศเด้ง
อ่า
<laughs>
ชื่อช่องอะไร ชื่อช่องว่า
เจียมคนหัวใจหล่อ
เจียมคนหัวใจหล่อนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นอ่า user คนโคราชนะคะ
คนโคราช
อ่า user คนโคราช หรือ at หรือ contact หรือเขาใส่แฮชแท็กเข้าไปนะคะ เป็น อ่าคนโคราช
เน้นพูดโคราช
เจียมคนโคราชอะไรประมาณนี้ แต่ว่าช่องของเราจริงๆก็คืออ่าเต็มเต็ม
เน้นพูดโคราชแหละ
Gmail เลยก็จะเป็นเจียม เว้นวรรคนิดนึงแล้วก็คนหัวใจหล่อ หรือจะพิมพ์คนหัวใจหล่อมันจะไปเจอ มันจะไปเจอคลิปเพลงของเอพจนานะคะ คนหัวใจหล่ออาจจะอยู่ปนอยู่ในนั้นก็ได้เขาจังคอยเข้าไปค้นหาเบิ้งละกะอ่าเห็นเป็นเจียมคนหัวใจหล่อค่อยติ๊กเข้าไปนะคะ ติ๊กตรงโปรไฟล์ แล้วก็เข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยนะคะไหนๆก็
ครับขอกำลังใจหน่อยเด้อครับเด้อ
เออไหนๆก็แบบว่าเป็นญาติบนนี่แหละ แต่กล้องเล้าน่ะขี้ห้ายขี้ห้ายพี่น้องกล้องเล้าน่ะยีบนงามๆนะล่ะพี่จอยว่าโอ้โหขนาดไอ้เบนมันสวยๆ
อ๋อ ให้ได้มีเงินก่อนว่าเออ
ขนาดไอ้เบนมันสวยๆก็ดำดำเหลืองเหลืองเหมือนว่า
ให้มีเงินก่อน
อันนี้ก็คือไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่ากล้องแต่ละคนเนาะมันไม่เหมือนกันนะคะ
<laughs>
ไอ้เลนส์กล้องหรือว่ายี่ห้อของกล้องมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเราก็ใส่แบบระบบ เอช ที เอช ที ไม่เท่ากัน บาง
แต่แต่อันนี้สวยอยู่เอ้นี่
บางเทื่อเอชที
อันนี้สวยอยู่
อ่า เอช ที ของเขาอ่ะก็มีตั้งเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าขั้นสูงขั้นสูงขั้นต่ำนี่เสียแต่ว่าของแกน่ะคือแกไม่ไม่ไม่ตั้งไม่เป็นค่าต่ำมันก็จะทำให้ภาพไม่ smooth นะคะทำให้ภาพดำภาพไม่สวยยังเสียยายบลก็จะพยายามดูให้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไป
ครับ
ก็ฝากแน่เด้อค่ะเด้อนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากพี่ชายคนนี้ด้วยเพิ่นเป็นคนบ้านๆเลยนะคะแล้วก็มีจิตใจดีมาก
ครับฝากทุกๆค นครับ
ล่ะ ไม่ได้แบบ เขาเอินมาจังใดล่ะไม่ได้โอ้อวดไม่ได้คุยไม่อะไรแต่ฐานะการงานนะคะ
อืม
การการดำรงชีวิตนะก็มีให้มีน้ามีบ้านมีซองคือกันนี่ล่ะ
ก็ว่าง่ายๆก็หากินไปตามประสาแหละครับ
เออ ใช่ ทีนี้ก็เลยอยากลงมาเล่นโซเชียลบางเทือบางเทืออาจจะมีเรื่องเล่าเด็ดๆเรื่องเล่าดีๆมีสาระนู่นนี่นั่นบ้าง มานำเสนอบางเทือก็อาจจะ
มีตลกเรื่อง
อ่าผ่อนคลายเออผ่อนคลายแบบตลกเฮฮาบ้าง
ผ่อนคลาย
หรือสาระบ่บ่สาระเนี่ยกับบ่ว่ากันนะคะ ก็เหมือนยายบนนี่แหละไลฟ์สไตล์ก็ประมาณว่าไลฟ์สไตล์นะทุกคนบัดนี้
ครับ
อ่าเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ คือตกลงคุยกันกับพี่เขาแล้วว่าเออยายบนได้ละได้เพื่อนละ แต่ว่าขากลับยายบนจะไม่กลับกับพี่เขานะคะยายบนจะไปต่อยายบนจะไปแบบอ่า
อืม
travel หรือ holiday ต่อนะคะ อาจจะไป relax เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้จังสินะ จะไปไหนนะคะพรุ่งนี้ จะอำไว้ก่อน เออ จะอำไว้ก่อน จะไปเที่ยวนะแต่บอกได้เลยว่า
<laughs> เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็เห็น
แต่บอกได้เลยว่าจะเก็บภาพสวยๆของธรรมชาติมาฝากพี่ๆน้องๆแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน ติดตามเด้อค่ะเด้อติดตามช่องยายบนด้วย ติดตามของพี่หนุ่มดีเจเจียม หรือว่าเจียมคนหัวใจหล่อนะคะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดพิมพ์บ่เห็นหรือว่า อ่า พิมพ์ไม่เจอ อ่าจำไม่ได้ อ่าทักเข้ามาทาง ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ก็ได้นะคะ เราบ่แม่นธรรมดาเด้อรอให้เราร้องเพลงให้ฟังก็ได้เด้
ว่า
เออ เขาไปติดตามแล้วแหละวะอ่า
<chuckles>
พี่เจียมร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ได้เลย
อ่า คลิปนี้ คลิปนี้อัดเพลง อัดเพลงสดๆให้ฟังหน่อย แล้วก็สิร้องให้ฟัง เขาไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จะฝากแล้วก็เปิดเนื้อเปิดตัว ฝากเนื้อฝากตัวกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของยายบน เอฟ ซี ของยายบนทุกคนนะคะ พรุ่งนี้นัดกันว่าจะพากันเดินทางแต่เช้านะคะ แต่เช้าแต่ยายบนก็คิดว่าจะคงยังไม่กลับนะคะจะไปไหนกันนะคะ
คอยติดตามคอยติดตามมันจะไปตรงไหนเนาะ ไปไหนกัน
เออ จะไปไหนกันรับรองว่า
แต่หา หาสถานที่สวยๆอะไรมาฝากเนาะ